สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะเข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะฮะอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญนะฮะอย่าลืมนะฮะกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมอัปเดตให้นะครับสำหรับคลิปครั้งที่แล้วนะฮะที่ผมรีวิวไปนะฮะวันนี้นะครับผมเอาคันนี้มารีวิวให้ทุกคนได้ชมเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังติดตามอยู่ฮะหรือว่าใครกำลังหารถคันนี้อยู่รุ่นนี้อยู่นะครับวันนี้ผมจะมาตัดให้ราคาพ่อค้าเลยราคาส่งเลยฮะอ้าวมาดูคันนี้เลยครับ Nissan juke คันนี้นะฮะปี 2014.15 ตัวนี้นะฮะรถสีขาวสวยนะครับได้รถสวยเดิมนะครับเป็นรถอะไรป่ะเป็นรถของรถบ้านเลยนะครับ วันนี้นะฮะ คันนี้นะครับผมซื้อเพื่อที่จะสนองตัณหาตัวเองนะ ผมซื้อมาขับเองนะฮะคันนี้แต่ว่าวันนี้ผมได้ลองขับแล้วถือว่าโอเคนะฮะผมบอกได้ว่ารถคันนี้ขับดีนะครับใช้ดีมากวันนี้เราเอามาขายเลยนะครับ เดี๋ยวผมมารายงานให้ทุกคนได้ชมถ้าเกิดว่าใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ารถยนต์มือสองฮะใครที่เอารถคันนี้ไปทำขายนะฮะ ผมบอกเลยฮะว่ารถคันนี้มีกำไรแน่นอนนะครับ มาดูสภาพของเขานะครับ ถ้าพูดถึงสภาพนะฮะไฟไม่มีแตกนะให้เห็นไหมครับ ไฟหน้าไม่มีแตกนะฮะกระจังหน้าโลโก้นิสสันยังโอเคเหมือนเดิมนะฮะก็จะมีริ้วรอยตรงนี้นิดนึงนะฮะ มีริ้วรอยสักนิดหนึ่งนะฮะตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมรายงานสภาพให้ก่อนนะฮะว่ารถมีเก็บงานกี่ชิ้นฮะมาดูฝั่งนี้เลยครับมาดูยางก่อนครับ ยางฮะยางพูดถึงนะฮะยางสภาพโอเคนะดอกยางเต็มเลยนะไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ แต่ว่าแม็กจะมีริ้วรอยสักนิดหนึ่งนะฮะมาดูฝั่งนี้ต่อเลยครับกระจกบานหน้าไม่มีแตกนะฮะไม่มีรอยนะครับเพราะปกติแล้วถ้าเกิดว่าผมขายรถตามสภาพนะฮะ บางคันนะฮะบางคันก็จะมีเหมือนกระจกสะเก็ดหินนะครับ นี่ก็จะมีตรงนี้นิดนึงนะฮะ ถ้าประตูฝั่งนี้คือไม่ต้องเก็บงานนะฮะแต่ว่าตรงนี้ติดสติ๊ก ลูกค้าเขาติดสติ๊กเกอร์มานะฮะแต่เราสามารถที่จะลอกออกได้นะฮะนี่สติ๊กเกอร์ตรงนี้นะฮะสติ๊กเกอร์มีรอยนิดนึงนะฮะเราสามารถลอกออกได้นะครับ ยางข้างหลังก็ถือว่าโอเคนะฮะเห็นไหมครับ มาดูข้างหลังต่อฮะข้างหลังไฟท้ายไม่มีแตกนะฮะเห็นไหมครับไม่มีแตกนะฮะฟิล์มก็ถือว่าโอเคยังใช้ได้ฮะ ข้างหลังนี้คือกันชนหลังก็คือไม่ต้องเก็บงานนะไม่มีริ้วรอยนะฮะนี่ไม่มีนะครับมาดูฝั่งนี้ต่อเลยครับ ฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้ก็ถือว่าไม่ต้องเก็บงานนะหลังคาสีเต็มนะครับ หลังคาสีเต็มนะฮะประตูคือแบบไม่ต้องเก็บงานนะฮะแต่ว่ามันจะมีฝุ่นนิดนึงนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ล้างเลยนะครับ ภาษีอยู่ที่23 เมษายน 66นะฮะภาษีเต็มนะ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ทุกคนได้ชมดีกว่าฮะว่ารถคันนี้นะฮะ มันอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าฮะรถเดิมจริงไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังทำรถยนต์มือสองอยู่นะฮะผมอยากให้กดติดตามไว้เลยนะครับผมจะรีวิวไปด้วยฮะผมจะสอนไปด้วยแล้วผมก็จะ ให้ราคาพ่อค้าไปเลยนะฮะ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ อันดับแรกนะฮะอันดับแรกถ้าเกิดว่าใครที่กำลังซื้อรถยนต์มือสองนะฮะผมอยากให้เปิดอันนี้เลยครับเปิดฝากระโปรงนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ไปดูที่ไหนนะฮะเต็นท์ไหนแล้วแต่นะครับหรือว่าไปซื้อรถบ้านนะครับเปิดฝากระโปรงดูเลยฮะผมให้ทุกคนสังเกตเลยนะฮะว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างครับอ่ะมาดูตรงนี้ฮะนี่ ดูฝากระโปรงก่อนนะฮะฝากระโปรงตรงนี้นะฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะเห็นไหมครับ ตัวนี้น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะฮะแต่ว่ามันจะมีรอยสักนิดหนึ่งนะฮะแต่ผมว่าไม่ขยับนะเพราะว่าสังเกตมันจะมีแค่ฝั่งนี้ในฝั่งเดียวนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็จับดูเลยฮะจับดูตรงกาวนะครับกาวถ้าเกิดว่ามันนิ่มๆอยู่นะฮะแสดงว่ามันเดิมอยู่นะครับ สังเกตนะฮะ สังเกตตรงที่ซุ้มด้วยนะฮะเห็นไหมครับ ซุ้มตรงนี้ฮะแก้มเห็นไหมฮะแก้มก็ไม่มีขยับนะเห็นไหมครับ นี่แล้วสังเกตรถถ้าเกิดมันชนมานะฮะถ้าเกิดมันชนมาตุ้มนะฮะสังเกตเลย สังเกตตรงคานไม่พอฮะสังเกตตรงซุ้มนะฮะเห็นไหมครับตรงเบ้าโช้คตรงนี้นะฮะสำคัญเลย ต่อให้คุณน่ะฝีมือแค่ไหนนะฮะผมบอกเลยนะฮะว่าไม่มีทางเก็บได้เหมือนนะครับ มันจะมีรอยเลยนะฮะถ้าเกิดเก็บงานนะฮะแต่ว่าตัวนี้ได้เดิมนะฮะเห็นครับ นี่ได้เดิมหมดเลยนะฮะนี่ดูตรงนี้ฮะตรงข้อต่อของเขานะฮะเห็นครับเดิมเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะแล้วมาไล่ดูตรงคานเลยฮะไล่ดูตรงคานครับ นี่มาไล่ดูตรงคานเลยฮะเห็นไหมครับ ไล่มาเลยฮะไล่มาเลยฮะนี่ตัววงกลมนะฮะเห็นไหมครับสวยงามนะฮะแล้วก็มีเม็ดอาร์ตนะฮะมีตะเข็บนะฮะเห็นไหมครับ นี่ตะเข็บยังเดิมอยู่เดิมสวยนะฮะแล้วก็สังเกตดูฝั่งนี้เลยฮะ สังเกตดูตรงนี้ฮะเหมือนกันนะครับ ซ้ายขวาให้ดูเหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะมันจะมีเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะตรงเบ้าโช้คนะฮะแล้วที่สำคัญฮะเพจนะฮะเพจไม่มีแกะนะฮะเห็นไหมครับนี่ มาดูแก้มฝั่งนี้ก่อนฮะแก้มฝั่งนี้เหมือนกันนะครับแก้มฝั่งนี้เหมือนกันฮะแก้มฝั่งนี้ก็ไม่มีการถอดนะฮะ โลโก้นิสสันยังอยู่นะครับนี่เห็นฮะสังเกตฝั่งนี้เลย สังเกตน็อตฝั่งนี้เลย น็อตฝั่งขวาฝั่งนี้นะฮะน็อตไม่มีขยับนะครับเห็นไหมครับ แต่ที่สำคัญฮะพอเราเปิดฝากระโปรงดูแล้วนะครับ ที่สำคัญเราต้องสตาร์ทเครื่องดูนะฮะว่ารถคันนี้สภาพเครื่องเป็นยังไงบ้างครับ มาสังเกตก่อนนะฮะว่ารถมีน้ำมันเยอะไหมไม่มีนะฮะ นี่น็อตไม่มีขยับนะสีแต้มโรงงานยังอยู่นะฮะเห็นไหมครับสังเกตนะฮะสีแต้มโรงงานยังอยู่นะแล้วน็อตไม่มีขยับด้วยแบตเตอรี่ใช้ได้ปกตินะฮะ นี่สภาพถือว่า โอเคเลยนะคันนี้นะฮะ ที่สำคัญฮะตัวนี้นะฮะคันนี้นะฮะ เป็น มีกุญแจ2ดอกนะฮะระบบรีโมทนะฮะแล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทนะฮะ นี่นะฮะเห็นไหมครับ สภาพเครื่องก็ถือว่าสมบูรณ์นะฮะเห็นไหมครับสภาพเครื่องก็ถือสมบูรณ์นะฮะไม่มีสะบัดนะฮะปกติถ้าเกิดว่าเครื่องมันไม่สมบูรณ์นะฮะหรือว่าวาล์วมีปัญหานะครับ เครื่องจะสั่นนะ ถ้าเครื่องสั่นทำยังไงฮะเราต้องเช็คระบบไฟเลยนะฮะบางทีมันอาจจะมีน้ำนะฮะอาจจะสกปรกนะฮะพวกคอยนะฮะอาจจะมีปัญหานะครับอาจจะไม่เป็นที่วาล์วนะครับ สภาพเครื่องถือว่าโอเคนะคันนี้นะฮะ คันนี้นะฮะสภาพของเขานะฮะถือว่า 100% เลยนะครับ รถหน้าเดิมนะครับรถหน้าเดิมฮะพอดูข้างหน้าเสร็จแล้วฮะเราไล่ดูรอบคันเลยป่ะ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันเลยนะฮะ ก่อนที่จะซื้อรถนะฮะต้องดูรีวิวให้จบนะครับเพราะว่าการซื้อรถแต่ละครั้งนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ดูรถไม่เป็นนะ มันก็อาจจะโดนหลอกได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะฮะ มาดูฝั่งนี้เลยครับมาดูฝั่งนี้เลย เดี๋ยวดึงยางดูฝั่งนี้เลยให้ไหมครับ นี่ ยางฝั่งนี้ให้ไหมครับเห็นเม็ดอาร์ตไหมเดิมนะฮะเห็นไหมครับ นี่อาร์ตเดิมเลยนะเห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวผมให้สังเกตตรงนี้เลยนะครับ สังเกตตรงแก้มนะกล้องซูมไปนี่เห็นไหมครับ สังเกตตรงแก้มนะฮะแก้มไม่มีถอดนะเห็นไหมครับ ได้เดิมนะ เดี๋ยวผมดูประตูฝั่งนี้ให้ ประตูฝั่งนี้นะฮะถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่านะถือเราก็ดูออกนะเพราะว่าอะไรป่ะ มันสังเกตตรงเม็ดอาร์ตตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับสังเกตตรงเม็ดอาร์ตตรงนี้ นี่ยังอยู่ครบนะแล้วก็จิกดูเลยฮะนี่กาวจิกดูเลยครับ จิกดูเลยนะฮะนี่ นิ่มๆนะฮะได้เดิมนะฮะคันนี้นะฮะแผงประตูเขาก็ถือว่าโอเคยังสวยอยู่นะครับ Nissan juke ตัวนี้นะฮะถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นผมว่าราคาถูกมากนะครับ ตัวจับจะอยู่ตรงนี้นะฮะตัวจับของเขาจะอยู่ตรงนี้นะฮะบางคนหาไม่เจอนะฮะบางคนก็เคยใช้แต่รถเก๋งนะจะหาตรงนี้นะฮะหาไม่เจอมือกล้องเมื่อกี้หาเจอปะ หาไม่เจอ <laughs> งงใช่ไหมนี่ตรงนี้นะฮะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เปิดมือจับนะครับ มาดูนี่นะฮะมาดูนี่เลย นี่ สังเกตเลยฮะเห็นไหมครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะเดิมนะฮะนี่คือตะเข็บของโรงงานเขาเลยนะเห็นไหมครับ ได้เดิมนะคันนี้นะฮะ คันนี้ก็ก่อนที่จะซื้อนะฮะก็เราก็ได้ตรวจสอบแล้วนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ มาดูฝั่งนี้ฮะสังเกตเลยนะฮะเห็นไหมครับประตูทุกบานเลยฮะจะมีเม็ดอาร์ตไหมฮะเห็นไหมครับจะมีเม็ดอาร์ตนะฮะและจับดูฮะกาวนะครับ นี่คือกาวโรงงานเลยนะ ยังนิ่มๆอยู่นะครับนี่ได้เดิมนะครับฝั่งนี้ได้เดิมนะฮะมาดูข้างหลังต่อเลยฮะเดี๋ยวผมสรุปราคาให้นะครับ เดี๋ยว เปิดนะโอเค เปิดข้างหลังมาปั๊บเลยนะฮะมาแล้วสังเกตตรงไหนป่ะเปิดข้างหลังปุ๊บ สังเกตน็อตตรงนี้นะฮะ น็อตฝาท้ายไม่มีขยับนะฮะ น็อตฝาท้ายไม่มีขยับนะครับแล้วก็สังเกตตรงนี้นะฮะข้างหลังเลยนี่ครับ ข้างหลังเนี่ยจะมีรอยเส้นนะฮะเห็นไหมครับสวยงามนะครับมีเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะ ดูฝั่งซ้ายไม่พอนะฮะดูฝั่งซ้ายไม่พอเอ้ยดูฝั่งขวาไม่พอมาดูฝั่งซ้ายอ่ะ ฝั่งซ้ายเหมือนกันฮะน็อตไม่มีขยับนะเห็นไหมครับสังเกตไหมฮะตรงมือผมนะฮะเห็นไหมครับไล่ลงมาเลยฮะเห็นไหมฮะไล่ลงมาเลยเห็นไหมครับ ไม่เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะเส้นสวยนะครับอ่ะมาดูตรงนี้ต่อครับดูฝากระโปรงนะฮะเนี่ย สังเกตดูเลยฮะถ้าเกิดว่าน็อตไม่ขยับอ่ะฝากระโปรงส่วนมากจะไม่ค่อยโดนนะ มาดูข้างหลังต่อเลยครับมาดูข้างหลังต่อเลย นี่ฮะ ตัวนี้อุปกรณ์อยู่ครบนะฮะ อุปกรณ์อยู่ครบนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับ อ่ะให้ดูเลย ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะเห็นไหมฮะสังเกตไหมฮะเปิดมาปุ๊บนะฮะ กล้องอาจจะซูมเข้าไปไม่ถึงนะฮะเพราะว่ามันจะเหมือนเป็นกาวโรงงานเลยนะฮะ ยางอะไหล่อยู่ครบกุญแจอยู่ครบนะฮะ แม่แรงก็มีครบนะฮะ นี่คือแบบว่าได้มาจากเจ้าของเนี่ยนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ หรือทำอะไรเลยนะฮะเนี่ย อันนี้อะไรอุปกรณ์อะไรเขาเนี่ย อ๋ออุปกรณ์ดูดฝุ่นนะครับแถมให้นะฮะมากับเจ้าของเลยนะครับ เนี่ยข้างหลังเขาถือว่ากว้างนะตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับเบาะได้นะครับตรงนี้ ก็อยู่ตรงนี้นะฮะสามารถที่จะพับเบาะได้นะครับ นี่กว้างนะครับพับได้สองเลยนะฮะเห็นไหมครับ นี่สามารถที่ใครที่ง่วงนอนไปนอนได้เลยนะมือกล้องก็ไปนอนได้เลยเนี่ย พูดถึงกว้างนะฮะ ข้างหลังก็ถือได้เดิมนะฮะรถไม่เคยติดแก๊สนะฮะคันนี้นะฮะ รถสภาพสวยมากเลยฮะ นางฟ้าเลยนะครับ ไปเก็บงานหน่อยไปขัดสีหน่อยก็ถือว่าจบแล้วนะครับ นี่ ดึงดูเลยครับนี่ ฝั่งนี้เหมือนกันนะฮะเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็ได้ เดิมนี่ ตะเข็บยังอยู่นะฮะเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับ ถือว่าสวยนะฮะ มาดูประตูฝั่งนี้เลยครับประตูฝั่งนี้นะฮะนี่สังเกตเลยฮะซ้ายขวาให้ดูเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับนี่สังเกตเลยนะครับนี่ แล้วก็จับดูเลยฮะกาวนิ่มๆอยู่นะฮะไล่ไปให้สุดเลยนะฮะถ้าเกิดรถเบียดถ้าเกิดรถโดนเบียดมาฮะยังไงก็ต้องหยอดกาวใหม่นะครับ ดูประตูฝั่งนี้ก่อนครับ ประตูฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับดึงดูเลยครับดึงดูยางเลยครับเห็นไหมครับ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับ นี่รถไม่เคยโดนชนนะฮะไม่เคยเบียดนะครับนี่ ถือว่าได้เดิมนะคันนี้นะฮะ นี่แล้วผมให้สังเกตด้วยฮะสังเกตตรงนี้อีกอย่างหนึ่งครับ แก้มซ้ายขวานะเห็นไหมครับแก้มซ้ายขวานะฮะเห็นไหมครับ แก้มฝั่งซ้ายก็น็อตไม่มีขยับนะเดิมนะฮะเห็นไหมครับสังเกตง่ายๆเลยครับ ซ้ายขวาดูให้เหมือนกันฮะมาดูประตูฝั่งนี้ต่อเลยครับประตูฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะฮะ เอาให้เหมือนฝั่งขวาเลยสังเกตปะมือกล้องเห็นปะ นี่เห็นไหมฮะนี่เหมือนเดิมครับจับดูเลยฮะเห็นไหมครับนิ่มๆนะฮะ ฝั่งนี้ได้เดิมนะครับ มาดูภายในต่อครับ มาดูภายในต่อเลย ภายในตัวนี้นะฮะภายในตัวนี้ก็คอนโซลก็ถือว่าโอเคนะฮะคอนโซลสวยนะฮะภายในก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะฮะ เป็นของโรงงานเลยฮะตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับของ Nissan juke นะฮะ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็น่าจะอยู่หลายแสนอยู่นะ ประมาณ 8-9 แสนนะฮะแต่วันนี้ผมบอกเลยนะฮะว่าราคาค่อนข้างจะถูกมากเลยครับ วันนี้ผมปรับราคาให้แบบถูกๆไปเลยนะฮะดูข้างหลังก่อนครับ นี่ ข้างหลังเป็นเบาะหนังนะครับถือว่าสภาพเบาะหนังถือว่าโอเคไม่มีขาดนะ ถ้าเกิดใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะคันนี้นะ ดูเพดานนิดหนึ่งดูเพดานนิดหนึ่งดูเพดานหน่อยครับ ดูเพดานหน่อยครับเพดานก็ถือว่า ยังสวยอยู่นะครับ พูดถึงรถคันนี้ก็ เจ้าของเขาก็ถือว่า รักษานะฮะเจ้าของรักษานะฮะ สภาพก็ถือว่าโอเคเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะคันนี้นะฮะ มาดูไมค์ก่อนครับมาดูไมค์ก่อน ดูไมค์ก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะตัวนี้นะครับคือเราสามารถที่จะถ้าเกิดว่าเรา เอากุญแจไว้ในกระเป๋านะฮะเราสามารถล็อกได้เลยนะเห็นไหม นี่เราสามารถล็อกได้เลยนะมันจะเป็นอัตโนมัติเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ก็ถือว่าโอเคนะทันสมัยอยู่นะครับ เนี่ยเวลาเราเปิดล็อกก็เปิดได้เลยนะครับนี่ มาดูไมค์กันฮะว่าไมค์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับไมค์คันนี้นะฮะ นี่ ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะฮะ มันได้ปุ่มสตาร์ทนะฮะกุญแจ2ดอกนะฮะโอ้โหได้ไมค์น้อยอุ้ย คันนี้ได้ไมค์น้อยมากเลยครับไมค์อยู่ไม่ถึงแสนนะฮะไมค์หลักหมื่นฮะไมค์ 86,285 ฮะถือว่าไมค์น้อยมากเลยนะเพราะว่ารถเขาไม่ค่อยได้ใช้ฮะรถเป็นเจ้าของเขาก็อยู่ที่ระยองนะแล้วก็ เขาทำงานโรงงานนะครับก็ขับรถไปกลับไปกลับที่ทำงานที่พักนี้ฮะ
รถปีไหน
รถปี 2014.15 นะตัวนี้นะฮะ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยมีฟังก์ชันนะฮะนี่ครับ แล้วก็มีจอนะฮะมีจอถอยหลังเลยนะครับ แหลกพวงมาลัยถือว่าไม่มีดังนะสังเกตตรงนี้ฮะเวลาซื้อรถอ่ะหมุนล้อดูนิดหนึ่งนะฮะ แล้วตั้งเกิดแล้วครับสังเกตเลยครับถ้าเกิดว่ารถอ่ะ รุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่า มันจะมีรอยเจาะนะฮะถ้าบางคันเนี่ยคือบางคนเนี่ยคือไม่สามารถรู้ได้นะเพราะว่าพ่อค้าเดี๋ยวนี้ก็เก่งนะแล้วก็ช่างเดี๋ยวนี้ก็เก่งนะก็สังเกตดูตรงนี้ฮะถ้าเกิดว่าใครที่รถคันไหนที่ว่าติดแก๊สมาจะมีรอยเจาะตรงนี้นะฮะแต่ว่าตรงนี้คือไม่มีนะ เนี่ยมันจะมีจอถอยหลังเลยนะฮะเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะ เนี่ยมันจะมีจอถอยหลังนะฮะเห็นไหมครับ ตัวนี้ได้โอเคเลยนะฮะแอร์แบ็ก2ลูกเลยเนี่ย ถือว่าสภาพโอเคนะ เราไปลองขับดูไหม ไปลองขับดีกว่า ทุกคนครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปลองสักนิดหนึ่งนะฮะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อคันนี้นะฮะคันนี้เราบอกราคาไปยัง
บอกแล้วยังครับ
ใช่ไหมฮะ
จำไม่ได้ครับ
อ๋อตัวนี้นะฮะถ้าพูดถึงหน้าเต็นท์นะฮะถ้าเกิดว่าใครติดตามคลิปครั้งที่แล้วนะฮะถ้าพูดถึงหน้าเต็นท์นะขายอยู่ที่ 369,000 ฮะแต่วันนี้ผมบอกนะฮะผมตัดราคาเงินสดเลยนะครับ เอาราคาที่แบบว่าปรับราคาลงมาให้คนเอาไปทำกำไรเดาได้ฮะถ้าเกิดว่าใครที่มีลูกค้าหาคันนี้อยู่รุ่นนี้อยู่คุณสามารถที่จะเอารถคันนี้ของผมคันนี้นะฮะแต่ดีลกับผมก่อนนะครับขออนุญาตนิดนึงนะฮะว่าผมมีลูกค้านะครับผมสามารถที่จะเอารถคันนี้ไปทำกำไรได้ไหมสามารถที่จะ เอาไปบวกกำไรได้ต่อนะครับวันนี้ผมขายไปที่ 325,000 บาทฮะถือว่าราคาค่อนข้างจะถูกมากนะฮะโอเคครับผมทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะไปลองเทสคันนี้ก่อนนะฮะว่า คันนี้ขับดีไหม ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะฮะเวลาขับรถนะฮะเดี๋ยวผมจะเช็คระบบให้นะฮะกระจกไฟฟ้านะฮะใช้ได้ทุกบานนะครับก็ถือว่าปกตินะฮะ เดี๋ยวผมเช็คระบบเกียร์ให้ดีกว่าครับ ระบบเกียร์นะฮะพูดถึงรถใหม่ๆไม่ค่อยมีปัญหานะส่วนมากถ้าเกิดรถปีใหม่ๆขึ้นไปนะฮะถ้าปีต่ำๆนะต้องเช็คดีๆนะฮะ เกียร์พูดถึงโอเคนะฮะไม่มีกระตุกนะฮะเห็นไหมครับ ตัว R นะครับมาตัว D ตัว D ถือว่าโอเคนะฮะไม่มีกระตุกนะฮะเห็นไหมครับ ปกติเลยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะฮะ ถือว่าปกตินะฮะมันก็จะมี ปั๊มงานทำงานปกตินะฮะ ระบบ ขอทางนะครับไฟขอทางก็ถือว่าปกตินะฮะ ระบบแอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็นนะฮะ เครื่องเสียงก็ถือใช้ได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ เสียงดีด้วยครับ นี่ เดี๋ยวได้แป๊บนึง ปิดก่อนนะครับ นี่ระบบสัมผัสนะครับ ถือว่าใช้งานปกตินะฮะ ไปเดี๋ยวไปลองดีกว่า เนี่ยพูดถึงการออกตัวก็ถือว่าโอเคนะฮะนิ่มรถ ตระกูลนิสสันนะผมจะบอกนะฮะเป็นรถที่แบรนด์รองก็จริงนะฮะ เปรียบเทียบถ้าเกิดเปรียบเทียบของ Nissan juke นะฮะก็จะมี ตระกูล Honda ก็มีHRV นะฮะแล้วก็มี CHR ก็เป็นของ Toyota ฮะแต่ว่าไซส์ฮะ body ของเขาน่ะจะคล้ายๆกันนะฮะรูปทรงก็จะคล้ายๆกันฮะเป็นคู่แข่งเลยนะฮะ แต่ผมอะไรฮะผมจะบอกทุกคนนะฮะว่าผมเป็นคนที่ชอบรถอะไรที่มันเป็นแบรนด์รองนะฮะ ถ้าพูดถึงนะฮะถ้าเกิดพูดถึงเป็น Honda CHR น่ะปี 2015 เนี่ย แค่ซื้อเข้าอย่างเดียวนะครับซื้อเข้าอย่างเดียว 500,000 550,000 แล้วครับ ถ้าเกิดว่าขายหน้าเต็นท์ก็อยู่ประมาณ 600,000 กว่านะ แต่ตัวนี้นะฮะผมบอกเลยว่าราคาค่อนข้างจะถูกมากนะครับ ราคาถูกจริงๆนะฮะเพราะว่า ราคาถูกกว่าประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ก็ 300,000 ต้นๆเองนะฮะ 300,000 กว่าเองนะครับ ถ้าพูดถึงนะฮะ ก็ 360,000 นะถ้าเกิดไปซื้อหน้าเต็นท์นะฮะ แต่ว่าวันนี้ก็ตัดราคาให้ถูกๆหน่อยนะครับ ตัดราคาให้ทุกคนได้เอาไปทำกำไรต่อได้นะครับ การขับของเขาค่อนข้างจะนิ่มนะ เดี๋ยวถามมือกล้องสักนิดหนึ่งฮะ นิ่มไหมครับ
นิ่มครับ
นิ่มนะฮะ นิ่มจริงๆนะฮะ ถือว่าใช้ดีนะครับ แล้วเกียร์ไม่มีกระตุกนะฮะ เห็นไหมครับ รถคันนี้ได้ไมล์น้อยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบยังไงก็เบอร์โทรผมทิ้งไว้ข้างล่างนะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มอะไรก็ทักทายมานะครับ แล้วก็ทักไลน์มาได้ครับ เดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ แล้วส่งรายละเอียดให้นะครับ รถคันนี้เล่มชุดโอนครบนะฮะ เกิดว่ามีปัญหาการโอนเนี่ย ผมรับซื้อคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งของเขาครับ รถคันนี้นะรุ่นนี้นะฮะว่าอัตราเร่งของเขาเนี่ยโอเคไหมฮะ อย่างที่ผม speed นะฮะพูดถึงเนี่ยยังนิ่มอยู่นะฮะ อัตราเร่งก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ รถราคาเบาๆอย่างนี้นะผมที่พูดถึงนะฮะน่าใช้งานมากนะครับ ขับดีฮะ ได้ไมล์น้อยด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวผม speed ให้ดูเลยครับ นี่ แต่ผมก็ไม่ได้ขับเร็วนะฮะ ก็อยู่ประมาณสัก80 90 100นะฮะ ถือว่าถ้าเกิดขับแค่นี้ก็รู้แล้วฮะว่ารถขับดีไม่ดีฮะ โอเคครับผมทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคันนี้รุ่นนี้นะฮะ ทักทายมาฮะ เบอร์โทรผมทิ้งไว้ข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ